ให้ทำอะไร
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108shareนะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปชม ผามออีแดง <laughs> ซึ่งเราไม่กล้าเคลมว่ามันจะมีทะเลหมอกหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคมปี 2567
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่มีปัจจัยที่มันจะทำให้ก่อให้เกิดหมอกเลยนะครับ แม้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำหรือ ฝนที่ตกไม่มีเลยนะฮะ แต่เราก็จะไป เพราะว่า <laughs> มันมีหลายอย่างมากที่เราควรจะไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบมีสมาชิกใหม่มา มีคนที่จะไปหาผู้อะไรเงี้ยนะ ซึ่งเราจะละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ ว่าคนคนนั้นเป็นใครอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้พบกับหมอกหรือไม่นะ ใช่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ คือตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ 4 นาฬิกากับอีก 20 นาทีนะครับ ซึ่งเราน่าจะใช้เวลาอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงในการไปถึงที่ จุดสกัดเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดแบบว่าเก็บค่าธรรมเนียมค่าขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอะไรนะครับ ซึ่ง ปี ครั้งล่าสุดที่เราไปก็คือไม่ประทับใจเลยนะ เพราะว่าการ บริหารจัดการของทางอุทยานก็คือแย่มาก เพราะว่า ขาขึ้นน่ะ ตอนตี เขาเปิดกี่โมงก็ไม่แน่ใจเนาะจำไม่ได้อ่ะ มันนานมาก 3 ปีมาแล้วนะครับ มันแย่มากคือทางขึ้นมันมี2เลน แต่ว่าให้ขึ้นเลนเดียวอะไรเงี้ยแทนที่จะให้ขึ้น2เลนมันจะได้เร็วๆอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น โอเคอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกที <laughs> หยุดไหม 4:49 นาทีนะครับ เรามาถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมขึ้นอุทยานนะ ซึ่งมีรถ แบบ feel คล้ายๆรถ ambulance มารถ1669อ่ะ มา service มาให้ข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เรา ไม่ทันฟัง
มีด่าน
เออเป็นว่าจะไป ติดเฟรมเลย
เพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วนะคะ ก็พูดไกลๆน้องฟังไม่ค่อยได้เรื่อง
ขาดีดีขา
เห็นไหม
นี่ไก่ขันนี่ไก่ขันยังดังกว่าเนาะ
<laughs>
แม่น
เสียงไก่ขันยังดังกว่าเนาะ
เราผ่านจุดชำระเงิน <laughs> ของอุทยานมาแล้วนะครับ ซึ่งเราผ่านมาแบบชิวๆเลย แค่แจ้งจำนวนคนที่มา
เอาเพลงอะไรเอไหม
แต่ไม่ต้องชำระเงิน เพราะว่าวันนี้
อ๋อ
ยกเว้นค่าธรรมเนียมขึ้นอุทยานนะครับ
วันนี้เที่ยวฟรี
เที่ยวฟรี เย
ขึ้นซิดแบบนี้บ่ไม่บอก
้ <laughs>
ขึ้นซิด ไม่ค่อยยินเสียงเนาะ
ตอนนี้เราถึง ลานจอดรถนะครับ มีคนมาค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างงงว่า เอ้ย
ไปทางไหน
มาแบบงงๆอยู่
มากันเยอะได้อย่างไรวะอะไรอย่างงี้
หนูลงก่อนได้ไหม
เนี่ยเขาลงก่อนแล้ว
หนูกลัวเปิดประตูไม่
มันจะ
ได้ครับ
ได้
ตัวรถเขา ฟัง
ถึงแล้วค่ะ
จ้า
ค่ะ
ที่เร็ว
ถึงแล้วค่ะคุณ
ขณะนี้อุณหภูมิ 21 องศานะครับ เวลา ตีห้าสี่นาทีนะ แล้ว
ว่าดีพออยู่
ก็มีคนมาเยอะมากแบบงง <laughs> เห็นรถป่ะ <laughs> เราไม่ได้ปะเตอไปเตมาเด้อแบบว่ามีคนแบบ ตั้งธงที่จะมาที่นี่เหมือนกับเราหลายคนเหมือนกันนะครับ <laughs> คือบรรยากาศขณะเวลาตีห้ากับอีก 18 นาทีนะครับ จริงๆ ถ้าเปิดแฟลชนะจะมองเห็นคนแบบเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งเรางงมาก เรานึกว่าจะไม่มีใครมา นึกว่าทุกๆคนจะ เคาท์ดาวน์ปาร์ตี้ปีใหม่อะไรอย่างงี้ จนแบบเมาไม้ เมาไม้จนแบบว่า ไม่น่าจะมีใครมาได้อะ แต่ว่าก็มีคนมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่ามันน่าจะไม่เห็นหมอกนะ มันน่าจะไม่มีหมอกนะ เพราะว่า มันเห็นไฟเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึง <laughs> เอสเปรสโซ่ร้อนกับ มาม่า <laughs> อันนี้ 50 บาทนะครับ แล้วก็มาม่าท่านละไม่รู้น่าจะ 20 มั้ง ใช้แฟลชนะครับ ก็สรุปเราเสียเงินไปเบื้องต้น <laughs> 90 บาทนะครับ กาแฟ 50 แล้วก็มาม่าถ้วยละ 20 บาทนะ แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานมาแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีหมอกนะ ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ <laughs> เราจะได้เห็นเพียงแค่พระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น <laughs> ก็ได้เนอะ กับอากาศเย็นๆ เย็นแบบเว่อร์ๆอะ <laughs> เนี่ยตอนนี้แค่ตอนนี้ก็สวยแล้วเนี่ย <laughs> นี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็น แทนหมอก <laughs> แล้วก็คนครับคือแบบไม่แผ่วเลยแม้ว่าจะไม่มีหมอกคนก็คือมาเยอะเพราะว่าอากาศมันเย็นดีครับลมพัด แล้วก็ อากาศเย็นแล้วก็ พระอาทิตย์ขึ้นไง <laughs> เผอิญว่ากิจกรรมตักบาตร วันแรกของปีพุทธศักราชใหม่นะครับมันไม่ได้ทับซ้อนกับช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็เลยจะมาตักบาตรนะครับกับน้องแตงแล้วก็พี่กบนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่ของเราจะใส่เป็นเงินแทน10 บาทนี่แหละ เศษจากการซื้อกาแฟ
เสริมสร้างบารมี นะครับ เสริมสร้างบารมีเอาไว้นะบุญเดินเสริมส่งให้เกิดมาดีบุญยิ่งทำยิ่งทุกมีชาติบุญยิ่งมากยิ่งมีความสุข ทำที่เพิ่มเอาไว้เด้อยังมีลมหายใจอยู่ นะครับมีลมหายใจพ่อกราบกราบพ่อไหว้กาไหว้ พ่อไหว้แม่ก็คือไหว้พระอรหันต์ คุณพ่อคุณแม่พระพุทธเจ้าก็ยกย่องด้วยสูงแห้ง
โอเคครับผมสำหรับ
ที่เป็นกับปุ๊บเรียกว่า
อะไรวะ ภารกิจเหรอไม่ใช่ <laughs> ความตั้งใจในการที่จะมาพิชิต ผามออีแดงครั้งที่2ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งการมาครั้งนี้ อย่างที่เห็นไปแล้วทั้งคลิปนะก็คือไม่ได้มาดูหมอก ทะเลหมอกอะไรแต่อย่างใดนะแต่ว่า มา ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแสงแรกของผามออีแดงนะ ที่ณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ เผอิญว่าได้ มีการทำบุญตักบาตรด้วยนะครับในแบบว่า
เว้าได้คุย
วันแรกของปีอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็มีอากาศที่ดี นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบกลับอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวมาก็สามารถที่จะ ทำกับข้าวอะไร มากินข้าวปลาปิกนิกได้จริงๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมถ้าชอบไลค์แชร์แค่ซับครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน
ถังขยะ
<laughs> เจอหรือยัง สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ